สวัสดีครับครับผม Keattisak Sripimanwat นะครับทำหน้าที่รักษาการ IEEE Communication Society Thailand Chapter นะครับขออนุญาตแนะนำตัวกับสมาชิกใหม่ที่อาจจะออนไลน์อยู่หรือว่าที่ยังไม่ได้เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่สำหรับท่านที่เคยเจอมาแล้วก็คงพอจำไปได้นะครับปีหนึ่งก็จะเจอกันครั้งหนึ่งหนังสือเล่มเก่ายังอ่านไม่จบเลยเล่มใหม่มาแจกอีกแล้วประมาณนี้ครับก็ก็คือผมเองนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตรายงานรวมสองสาขานะครับก็คือในส่วนของ ComSoc ที่ได้ทำหน้าที่รักษาการ Chapter Chair มาตั้งแต่ช่วง ห้าหก ปีก่อนนะครับกับปีนี้เมื่อตุลาคมที่ผ่านมาได้จะตั้งกลุ่มและ Quantum Information Technology Group หรือ Quantum ไอ ที Group ซึ่งทั้งสองสาขาเนี่ยผม split ส่วนของ Quantum ไอ ที ออกมาให้ชัดเจนขึ้นนะครับสมาชิกของ ComSoc เมื่อทศวรรษที่แล้วก็ประมาณร้อยท่านแต่ปัจจุบันก็เริ่มลงมาเหลือหลักสิบอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับส่วน Quantum ไอ ที เพิ่งรวมตัวกันได้แค่สองท่าน คิดว่าหลักสิบกับหลักหน่วยคงจะช่วยกันสร้าง Impact ให้กับประเทศในในสังคมวิชาการสังคมวิชาชีพและก็สังคมทั่วไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ขอเริ่มต้นรายงานกันด้วย โอเคครับก็กิจกรรมแรกครับเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นกิจกรรมประจำปีเป็นปีที่ หก ติดต่อกันแล้วนะครับที่ ComSoc เป็น Contact Node ร่วมกิจกรรมของยูเนสโกทางด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและศิลปะวัฒนธรรมเอาเรื่องแสงไปทำให้เกิดประโยชน์ทั้งสามสาขาร่วมกับทางยูเนสโกนะครับปีนี้มีธีมของการจัดงานคือแสงสุขภาพหรือ Light in Healthcare จัดไปเมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมา สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรหลากหลายสาขาไม่ได้จำกัดอยู่กับวงการไฟฟ้าของเราเท่านั้นนะครับ สิบห้า ท่าน สิบสอง หัวข้อ แสงสุขภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับตั้งแต่แสงสำหรับ สังคมผู้สูงวัยแสงโรคผิวหนังแสงกับน้ำดื่มแสงกับ ฟัน แสงกับยาแสงกับมลภาวะจนถึงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการนำแสงไปใช้งานสามารถทบทวนดูวิดีโอกันได้นะครับบนเว็บไซต์ที่ของสมาคมนะครับถัดมาหัวข้อที่สองการสัมมนาประจำประจำปีทางด้านการสื่อสารปีนี้ก็เป็นการพ่วงกันเนื่องจากว่าใช้แสงสำหรับการสื่อสารด้วยก็เป็นนำเสนอไปในวันเดียวกันเลยนะครับ สิบหก พฤษภาคม ธีมของการจัดงานก็คือ Light in Submarine Cable เพื่อจำมาได้ปีที่แล้วเป็นเรื่องของแผนที่ประเทศไทยที่พยายามรวบรวมโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกแสงสำหรับการ ในสายไฟเบอร์ครับสำหรับ การใช้งานทั่วไปทั้งของกฟผ.ดูแลโครงข่ายไฟฟ้าทั่วประเทศรวมไปถึง เอ เอส กับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจะจัดทำแผนที่ประเทศไทยว่าความยาวและว่ากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสายไฟเบอร์ไปขนาดไหนแล้วปีนี้ลงใต้น้ำครับได้รับเกียรติจากทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับซึ่งทางท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่คุณรังสรรค์ช่วยประสานงานให้ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ปีที่แล้วอยู่บนดินปีนี้ลงใต้น้ำซึ่งห่างไกลจากที่เราจะมีโอกาสได้เห็นด้วยตัวเองนะครับก็มีวิดีโอทั้งวิดีโอภาพถ่ายจริงรวมถึงแอนิเมชันเห็นภาพรวมๆว่าโครงข่ายใต้น้ำนั้นเป็นอย่างไรเรือผิวน้ำบำรุงรักษาอย่างไรนะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรือดำน้ำที่เป็นข่าวอยู่นะครับเฉพาะเรือผิวน้ำ หัวข้อที่สามครับครบรอบสามสิบปีปีนี้ครับนวัตกรรมที่ จัดเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดผลงานยอดเยี่ยมในรอบห้าสิบปีแรกของ ComSoc ComSoc สากลนะครับเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดผลงานยอดเยี่ยมซึ่งก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะมีคนไทยร่วมอยู่ด้วยก็คือรหัสเทอร์โบนะครับปีนี้ครบรอบสามสิบปีเป็นวิทยาการที่ถูกนำไปใช้งานตั้งแต่ภาคพื้นดินโทรศัพท์ สามจี ดาวเทียมไทยคมจนถึงยานอวกาศก็มีใช้งานนะครับแล้วก็ fade ลงไปตั้งแต่ยุค สี่จี เป็นต้นมาปีนี้ครบรอบสามสิบปีมาจัดนิทรรศการหน้างานด้วยครับเป็นนิทรรศการเล็กๆแล้วก็มี talk สอง talk นะครับเมื่อเช้า สิบโมงเช้านะครับโดย Asia Pacific ComSoc Region Director นะครับก็คือท่านศาสตราจารย์อาซุกิของมหาวิทยาลัยคิโอบรรยายไปเมื่อ สิบโมงเช้าทบทวนวิดีโอกันได้นะครับแล้วก็ทางท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์พระจอมเกล้าลาดกระบังมาบรรยายไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองสามสิบปีของรหัสเทอร์โบแล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านอธิการบดีกับคณบดีด้วยครับที่ช่วยสนับสนุนการจัดพิมพ์หนังสือเล่มใหม่มาแจกกันนะครับสีสีในวันนี้ซึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ ส่งไปขอสปอนเซอร์ทั่วเลย สองร้อยถึงสามร้อย แห่งไม่ได้เลยในที่สุดก็กลับมาขอต้นเรื่องก็คือพระจอมเกล้าลาดกระบังทั้งสองแห่งแล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกนะครับสมาคมร่วมโปะให้ส่วนหนึ่งสามารถจัดพิมพ์ได้สองร้อยเล่มจัดกิจกรรมสมาคมและมาแจกสมาชิกในวันนี้นะครับ หัวข้อถัดมาครับคืนนี้ครับห้าทุ่ม สัมมนาประจำปีทางด้าน ไอ ที ควอนตัมโดยตรงเลยปีที่หกติดต่อกันครับ ComSoc เชิญ ซี อี โอ Director หรือผู้ อยู่แถวหน้าของวงการใหม่ของโลกเนี่ย ไอ ที ควอนตัมเนี่ยมาบรรยายเป็นประจำทุกปีทั้ง onsite ถึงออนไลน์ปีนี้ออนไลน์นะครับบริษัทน้องใหม่กำลังมาแรงนะครับ SpinQ ของประเทศจีนทำควอนตัมคอมพิวเตอร์ออกมาขายแต่วงเล็บนิดนึงครับห้าทุ่มคืนนี้นะเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์ขนาด สองถึงสาม คิวบิตเท่านั้นยังไม่ได้เทียบเท่ากับเครื่องคิดเลขหรือว่าโทรศัพท์ที่อยู่ในมือท่านเลยนะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เพื่อใช้ในการเรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าควอนตัมนั่นเองคืนนี้ห้าทุ่มพบกันนะครับซึ่ง ซี อี โอ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท SpinQ จากประเทศจีนเนี่ยร่วมบรรยายและก็ในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมมาร่วมกับทางกสทช.ในในอนาคตต่อไปด้วยนะครับห้าทุ่มคืนนี้ครับ ที่ที่ถามว่าทำไมต้องห้าทุ่มก็ก็ สะดวกตอนนั้นนะครับเพราะว่าเขามีคนทักว่าเพราะตอนเที่ยงคืนมีรายการ Quantum Television อันนั้นไม่เกี่ยวกับผมนะอันนั้นก็รายการขายของโดยที่เราคุ้นๆกันอยู่เพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องเกินจริงมันจะมีรอบด้านอยู่อันนี้เรื่องจริงนะครับแต่เป็นเครื่อง เครื่องคำนวณเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นยังไม่มีความสามารถใดๆที่จะไปทดแทนนะครับ ถัดมาเรื่องของการจัดทำสื่อประเภทต่างๆถ้าไม่รวมหนังสือที่อยู่ในมือท่านแล้วที่แจกอยู่นะก็จะมีหลากหลายประเภทนำเสนอกิจกรรมไปสู่เวทีนานาชาติผ่าน IEEE Global Communication Newsletter ปีนี้เพิ่มมาอีกสามฉบับตกค้างปีที่แล้วหนึ่งฉบับรวมเป็นสี่ฉบับนะครับจะทำบล็อกจะทำอินโฟกราฟิกสื่อสารความรู้สู่สังคมทั้งวิทยาศาสตร์จริงและเทียม แล้วผสมผสานกันนะครับจนถึงวิดีโอที่จัดทำเพิ่มจากปีที่แล้วมาก็อีกประมาณ ยี่สิบกว่าหัวเรื่องนะครับ หัวข้อรองสุดท้ายแล้วครับใกล้จะหมดแล้วครับหัวข้อนี้ จากสื่อต่างๆเนี่ยคอมซอกก็มีบริการสื่อสารวิทยาศาสตร์สู่สังคมให้ตอบสนองกับ สังคมโซเชียลมีเดียที่อ่านไม่เกินแปดบรรทัดดูวิดีโอก็ไม่เกินห้านาทีก็พยายามทำให้สั้นแต่ยิ่งสั้นยิ่งสับสนโดยเฉพาะเรื่องนี้ครับเรื่อง ไอ ที ควอนตัมที่ปรากฏ ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งครับพอดีขอเพิ่มเติมนิดเนื่องจากว่าก่อนหน้ามาประชุมใหญ่เนี่ยได้โทรศัพท์เรียนปรึกษากับที่ปรึกษาอาวุโสทั้งสองสามท่านแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันมีประเด็น sensitive นิดนึงเผื่อจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกท่านที่ปรึกษาก็บอกงั้นก็ไปจัดเรียงมาแล้วก็มา แจ้งกันให้ทราบหน่อยก็คือเรื่องนี้แหละครับก็ขอบรีบนิดเดียวครับมีเพิ่มเติมก่อนก่อนรองสุดท้ายนะครับเนื่องจากว่าสาขานี้เป็นสาขาใหม่ สำหรับกระบวนการการพัฒนาวิทยา บุคลากรและวิทยาการเท่านั้นยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกโทรคมนาคมหรือ ไอ ที ใดๆเลยนะครับสาขานี้ยังเป็นสาขาที่อยู่ในพื้นฐาน การใช้ห่างไกลจากการใช้งานจริงแต่มีการโฆษณาเกินจริงทั่วโลกรวมถึงในเมืองไทยมีสินค้าอยู่สามตัวขายแล้วนะครับก็คือควอนตัมคอมพิวเตอร์อย่างนี้ที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่ามันมันมันยังไม่ได้มีความสามารถใดๆและถ้าในอนาคตมาแล้วมันก็ไม่ได้มาทดแทนซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์ปกติแต่อย่างใดเลยทำฟังก์ชันบางหน้าที่เท่านั้นส่วนด้านขวามือล่างรหัสลับควอนตัมนี้สามสิบปีปีหน้าแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อไปตามกระแสเช่น Quantum Cryptography เปลี่ยนมา Safe Security พอในวงการมี ไอ ที ก็พ่วงเข้าไปอีกว่า คำว่า as a service กำลังดังก็กลายเป็น Quantum as a service แบบนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตเมืองไทยเราคงจะไม่มีควอนตัมซอฟต์พาวเวอร์นะครับอันนั้นแก้ไขยากแน่ถ้าเกิดว่ามี ส่วนนี้อันนึงก็คือจะเป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ด้านมุมซ้ายบนทุกอย่างเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หมดเลยแต่ถูกโฆษณาโดยเฉพาะซ้ายบนนะครับไปอยู่ในโทรศัพท์ ห้าจี ของเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเอ่อเกาหลีใต้และเวียดนามรวมถึงเอาไปอยู่ในอุปกรณ์ดูแลโครงข่ายไฟฟ้าด้วยนะครับนั่นก็มีโฆษณาแบบถึงขนาดนั้นเลยนะอันนี้บรีฟง่ายๆสั้นๆก่อนนะครับก็คงขออนุญาตข้ามไปแล้วกันประเด็นที่ท่านปรึกษาฝากมาก็ได้หารือกันก็คือประเด็นนี้ครับ ตัวอย่าง ก็คือ ComSoc เองพยายามสื่อสารวิทยาศาสตร์ว่าเป็นสมาชิก IEEE แล้วได้อะไร อันนี้เรื่องยากเลยเพราะว่าสมาคมก็พยายามโปรโมทเรื่องนี้ แต่สามารถ ComSoc สามารถตอบได้ว่าเป็นสมาชิก IEEE แล้วไม่ควรเสียทรัพยากรไปกับเรื่องใด อันนี้ก็ขอช่วยทางด้านนี้แทนแล้วกันครับ นี่ก็ตัวอย่างครับตัวอย่างในอดีตจนถึงปีล่าสุดนี้ ก็คือมีข่าวเทคโนโลยีตัวหนึ่งเป็นเทคโนโลยีจินตนาการว่าจะมาแทน Wi-Fi เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านหลอดไฟสำนักข่าวดังๆทั่วโลกหลงหมดเลยครับ บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น Reuters The Economist รายงานข่าว ปัจจุบันเป็น digital footprint ที่รู้สึกอายกันแล้วนะครับ แม้กระทั่ง IEEE เองก็เคยออกอินโฟกราฟิกเหลือเชื่อมากแบบนี้นะฮะประเด็นก็คือว่า ComSoc เองได้รายงานผ่าน newsletter จนถึงติดต่อกลับไปยัง ComSoc Training ส่วนกลางด้วยของ ComSoc นะฮะว่าทำไมนำเสนอคอร์ส training ที่เก็บเงินสมาชิกมีโลโก้ IEEE และนำเสนอหัวข้อที่เป็นจินตนาการแบบนี้ มันไม่น่าจะเหมาะสมเลย ในในสุดเขาก็ตอบกลับมาครับอีเมลตอบกลับมาว่าปีนี้ไม่มีละแต่ด้วยเหตุผลไหนก็ตามนะครับอาจจะไม่ใช่ที่ผมแจ้งไปก็ได้แต่ด้วยเหตุผลไหนก็ตามเขาก็บอกว่าเขา appreciate อย่างน้อยก็เป็น voice เป็นเสียงสะท้อนกลับไปยัง IEEE ว่า สมาชิกคิดเห็นเป็นอย่างไรทำไมเอาคอร์สแบบนี้มาฝึกอบรมกันทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องที่ค้างไว้เมื่อสักครู่ครับ พอจำมาได้ครับปีที่แล้ว ComSoc รายงานไปแล้วว่าไอ้เจ้าควอนตัมที่ว่านะสาม product ที่ว่าเนี่ย มันระบาดไปทั่วโลก แล้วมันก็ระบาดมาเมืองไทยแล้ว พอจำได้นะครับภาพนี้ แล้วถ้าเรามองย้อนไปดูบรรยากาศ ก็จะเห็นว่าไอ้เจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นรอบบ้านเมืองเราเนี่ยมากมายเลย ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วก็มีก็อาจารย์เพื่อนอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติประเทศเพื่อนบ้าน แจ้งมาว่า โครงการขยายสนามบินแห่งใหม่ มีใน ที โอ อาร์ เนี่ยมีควอนตัมคอมพิวเตอร์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะร้อยกว่าล้านพ่วงอยู่ใน ที โอ อาร์ ผมโอ้โหโดนเราจะโดนหลอกง่ายๆขนาดนั้นเฉลยแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ประเทศข้างเคียงเอาควอนตัมคอมพิวเตอร์ไปดูแลเส้นทางรถขยะมันมันไม่ไม่ make sense ใช่ไหมแต่มันมันก็เกิดขึ้น รวมถึงดูแล Security ระบบไฟฟ้าที่ตะวันออกกลาง ทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นจะสังเกตดูก็คือเกิดขึ้นกับหน่วยงานภาครัฐของประเทศในโลกที่สามเท่านั้น จะไม่เกิดขึ้นกับหน่วยงานบริษัทผู้ผลิตที่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือสวิตเซอร์แลนด์แต่อย่างใดเลย แต่จะมาเกิดขึ้นกับประเทศในโลกที่สามและในที่สุดมันก็มาเมืองไทยอีกครั้งครับ ปีนี้ก็มาอีกแล้วครับ ปีนี้ถึงจะเปลี่ยนชื่อแปลงแปลงหัวข้อไปแต่ไส้ในก็คือได้ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ประเด็นที่ท่านที่ปรึกษาอาวุโสฝากมาคุยกันก็คือว่า ในต่างประเทศ LiFi เมื่อสักครู่มีโลโก้ IEEE เก็บเงิน แล้วก็เรื่องจินตนาการเป็นเรื่องปกติของนักวิชาการสักพักก็หายไปถ้าไม่ใช่เรื่องจริง แต่สำหรับเมืองไทยมีโลโก้ IEEE เก็บเงินค่า training ดำเนินการโดยเอกชนที่เกี่ยวข้องกับข่าวเมื่อสักครู่นี้ ที่เกิดขึ้นในประเทศโลกที่สามแล้วหัวข้อที่หมิ่นเหม่ต่อการขายพ่วงประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงจุดที่บอกว่า ComSoc ทำหน้าที่เพิ่มสมาชิกได้ยากแต่อย่างน้อยก็ช่วยรักษาทรัพยากรและโอกาสของสมาชิกได้นะครับว่าทำอย่างไรไม่ควรเสียเสียโอกาสเหล่านั้นไปโอเคครับทีนี้ก็ เป็นภาพ เสริมเฉยๆครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาแล้วในอดีตสามสิบกว่าปีก่อนเราตามเราตาม ความก้าวหน้าของต่างประเทศไม่ทันในเรื่องของ การควบรวมกิจการฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แต่เมืองไทยเรายังวนอยู่กับระเบียบราชการอยู่ก็ผลก็เลยไปออกที่กรรมการตรวจรับกับ อดีตอธิบดีนะครับก็คงไม่น่าจะเกิดขึ้นในเมืองไทยกับวงการทางด้านของ Security นะครับก็คงหัวข้อสุดท้ายแล้วครับหลังพาทุกท่านไปดูภาพขมุกขมัวมาก็มาดูภาพที่สดชื่นกันบ้างหัวข้อสุดท้ายก็คือ วันนี้ได้พาสองท่าน หัวเรือใหญ่ของทางด้านโทรคมนาคมไทยอีกสองท่านนะครับรวมอีกหนึ่งท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ผู้บริหารของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติก็นั้นก็ขออนุญาตรายงานความก้าวหน้าว่าท่านที่ปรึกษาอาวุโสของสมาคมได้แจ้งกับคอมซ็อกมาโดยตลอดช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาว่าถ้าคอมซ็อกจะพัฒนาให้กิจกรรมเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆโดยมี พี เอส เป็นต้นแบบให้สำเร็จอย่างเขาคือมีผู้ว่าการไฟฟ้าทั้งสามแห่งมารวมตัวกันผู้ผลิตผู้บริโภคผู้กำหนดนโยบายรัฐมนตรีมารวมตัวกันได้จะต้องไปพาหัวเรือใหญ่ของวงการโทรคมนาคมไทยมาวันนี้มาแล้วครับแต่มาไม่พร้อมกันนะครับทั้งสามท่านหลังจากนี้ก็ขอเรียน ขอบคุณท่านที่ปรึกษาอาวุโสนะครับว่า ผมได้ช่วยก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกแล้วครับแต่จะไปบันไดขั้นที่สองได้หรือไม่หรือตกกลับมาที่เดิมครับปีหน้าก็ขอรบกวนประสบการณ์ที่ทุกท่านได้ช่วยสร้าง พี เอส มาสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยช่วยถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคอมซ็อกด้วยนะครับเพื่อที่จะพัฒนาคอมซ็อกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าเรามี milestone อีกสองปีข้างหน้าจะครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีโทรคมนาคมไทยก็หวังว่าเราจะได้เห็นภาพที่มันแตกต่างจากที่เราเห็นอยู่ทุกๆวัน ทุกทุกวันอังคารเราจะมีข่าวทำนองนี้นะครับในอีกสองปีข้างหน้าเราคงจะได้เห็นภาพที่แตกต่างจากนี้สักทีวงการโทรคมนาคมไทยจะได้แตกต่างไปเหมือนกับทาง power ทางไฟฟ้ายกเว้นเรื่องค่าไฟฟ้าที่ขึ้นนะแต่หมายถึงว่าความความเจริญก้าวหน้าของวงการครับก็ขอสรุป ในส่วนของคอมซ็อกและควอนตัมไอที ในส่วนของคอมซ็อกนั้นยังเหมือนเดิมนะครับวงการโทรคมนาคมไทยยังอยู่กับการซื้อใช้และฟ้องร้องประมาณแบบนี้แต่ควอนตัมไอทีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับเราอยู่กับวิทยาศาสตร์เทียม ดังนั้นทำอย่างไรที่จะทำให้ ทั้งสองสาขาเนี่ยเจริญเติบโตไปข้างหน้าได้ก็คงจะต้องมาช่วยกันขับดันกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะคณะกรรมการสมาคมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านเหรัญญิกที่ได้ช่วยสนับสนุนกิจกรรมของคอมซ็อกและควอนตัมไอทีมาตลอดทั้งปีท่านเลขาธิการท่านนายกกรรมการและก็ที่ปรึกษาอาวุโสทุกท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ